เอาพี่น้องกินของกันครับ เมนูหน่อไม้ ปลาทูทอดน้ำพริกกะปิ ซุปหน่อไม้ต้มหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ครับ ไปเห็นรถให้แม่บ้านแม่บ้านสตาร์ทรถบ่ติดพี่น้อง กินข้าวต่อ ครับ ทอดปลาทูตัวใหญ่ๆ กับน้ำพริกกะปิ อืมแต่ว่าข้าวเหนียวเด้ครับ ข้าวเจ้าก็มีพี่น้อง หุงไว้แล้ว แต่ผมมักกินข้าวเหนียว ซุปหน่อไม้ไม่ยุ แซ่บ เสียดายบ่มียอดกฐิน ซื้อปลาทูมาสองตัวก็บ่ถือกัน อ่ะ ตามง้อกันอยู่น่ะ ถ้าถือกันมันต้องจั่งซี้เนาะ อืม ซุปหน่อไม้ไม่ยุมันแซ่บแท้ อืม อืม เรื่องเขาเด้อ อืมนกเอี้ยงนึกว่าคน นกเอี้ยงหลายหลายอยู่หน้าบ้าน หลังเคยยกพวกตีกันอยู่หน้าบ้านนกเอี้ยง เถียงกันน้องๆๆๆจนได้ไล่มันหนวกหูครับ มากันเป็นกลุ่มเลยเป็นฝูงเลยมาทะเลาะกันอยู่หน้าบ้าน ก็จะว่าแต่คนเนี่ยเนาะนกยังผิดกันไหม แปลกเลย มาแล้วแม่บ้าน